เจ๊เป็นไงบ้างหมู อร่อยไหม
อร่อยมากจ้ะ
อร่อยไหม
เนื้อนุ่มกรอบ เนื้อนุ่มเลยจ้ะ
กรอบด้วยเหรอ
ไม่กรอบจ้ะแต่นุ่มไม่ติดฟันนะคะ
เนาะ รับประกันความอร่อยไหม
รับประกันความอร่อยถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวเจ้าของร้านค่ะ
ด่าเจ้าของร้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่เกี่ยวกับเรานะ
ไม่เกี่ยวกับหนูจ้ะ
แล้วเรามาทำอะไรอ่ะ
มาย่างค่ะ
<laughs> งานเข้าเจ้าของร้าน
ถ้าไม่อร่อย มาคืนเจ้าของร้านเลยช่ำๆไปเลยจ้ะเจ้าของ
เจ้าของร้านเลย
ชิมได้เลยพี่หยิบชิมเลย
จัดไป
เล็กขอเลือดหน่อย น้ำร้านเราจะร้อนตลอดเวลา
จ้ะ
เชื่อ
จะเดือดตลอด
ไม่เชื่อเอามือมาแหย่นะ
ร้อนพ่อไปตากแดดหรือเปล่าจ๊ะ
ร้านนี้มีตัวตลกอยู่คนนึงด้วยนะ แต่อยากออกกล้อง
เออ
ไม่เอาก็ถ่ายแค่ข้างหลังพอ
นี่ให้เห็นหลังด้วยนะ
มองหน้าไม่ได้
อ่ะ
นี่หมูน้ำตก
นี่
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นด้วย โอ้โหน่ากินเนอะเนี่ยตกสุกเลยนะเจ๊
น้ำเดือดขนาดนี้
นี่น้ำเดือดขนาดนี้ไม่สุกว่า
นี่น้ำเดือดขนาดนี้เห็นไหม
นี่เอา โอ้โห
ใช่
50 บาทนะครับโอ้โห มาเรานี้เรามาอยู่ร้านชื่อร้านอะไร
เจ๊แอนก๋วยเตี๋ยวเรือตลาดน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวเรือตลาดน้ำบางคล้า
แพ6นะ
แพ6เขามีอะไรบ้างอ่ะเราไปดูเมนูนี่ แค่นี้ครับ
เฮ้ยจานลงมายัง
เจ๊ขายทำอะไรเนี่ย
50 บาท
50นะโอเคเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะ เจ๊เตาใส่โอ่งไว้ นี่ โอ้น้ำนี่เดือดๆเลยเฮ้ยเส้นใสไหม
น้ำต้องร้อนค่ะ
โอ้เส้นใสคลิกเลยเว้ย
น้ำต้องร้อน
หอมว่ะ หอมว่ะน้ำซุปมันหอมเครื่องเทศอ่ะเจ๊
เราหอมมาก
มีของแน่เลยร้านเนี้ย
ค่ะ <laughs> เย็นตาโฟเราจะอร่อยมาก
บรรยากาศดีมากเลยนะริมน้ำนะเจ๊นะ
ค่ะ
เออใครไม่รู้จะมาที่นี่ไหนนะลองแวะมาตลาดน้ำ
ใช่แพ6เลยค่ะ
เออ บรรยากาศดีอ่ะ นะครับ
น้ำเราจะเดือดตลอดนะคะ
นะ อือหือ คนอย่างนี้นะ
อื
อือหือ
ม
เอา เรียบร้อย
ไอโฟนสวยเลยค่ะ หมูเต๊ะเลยร้อนๆเลยเนี่ย